โอเคครับคลิปนี้เน้นๆก่อนครับ ดินปลูกพร้อมถุงปลูกพร้อมกระบอกปล่องเศษอาหารพร้อม แต่ถุงใบนี้ผมจะลองเปลือกมะพร้าวเพื่อเก็บความชื้นเพื่อให้ดินข้างในมีความชุ่มชื้นนะครับผม เมื่อบรรจุดินเต็มแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น เติมเศษอาหารครับผมที่รวบรวมไว้จากในครัวนะครับ ยัดลงไปให้เต็มนะครับ เศษอาหารเต็มแล้วก็หาฝามาปิดแล้วทำไงต่อครับ รดน้ำสิครับเพื่อที่จะให้หน้าดินเขาเนี่ยยุบลงไปนะครับเมื่อดินได้น้ำแล้วดินจะยุบลงไปอีกระดับหนึ่งนะครับโอ้ลดลงไปเยอะเลยนะครับประมาณ1 นิ้วครับผมเติมนะครับผมเติมเข้าไปให้เต็ม ปิดฝาดูกันจะๆให้ชัดเจนเลยครับ แทงเข้าไปครับอย่างนี้เลยนะครับดินยังมีความชุ่มชื้นแบบนี้ปลูกดีเลยครับพริกตั้งตัวเร็วมากนะครับขนาดต้นยังจิ๋วอยู่นะครับในวันแรกที่ปลูกส่วนด้านบนถุงปลูกชุดนี้นะครับผมจะเน้นเป็นพริกก่อนนะครับเป็นพริกไม่เพียงพอนะครับไม่พอใช้ช่วงนี้ต้องเอาเป็นส่วนประกอบในการทำแหนมเห็ดนะครับ เป็นลูกโดดเน้นพริกเป็นพิเศษครับช่วงนี้พริกที่ปลูกในวันนี้ก็จะต้นประมาณเท่านี้นะครับนี่ครับด้านบนนี้จะปลูก2ต้นนะครับพอข้างๆ4ต้นแล้วปลูกพริก6ต้นข้างๆ4ข้างบน2นะครับเรียบร้อยมาดูถุงปลูกชุดแรกกันครับพริกจะงามเพียงใดผักกินใบนะครับต้นผักกาดขึ้นแล้วเอาช้อนนะครับเทียบให้ดูนะครับเด็ดใบล่างออกเลยช้อนเมื่อกี้งัดเอาต้นใหม่ต้นเล็กๆเองนะครับแต่หลังจากปลูกมาได้น่าจะประมาณอาทิตย์จะเข้า2อาทิตย์นะครับนะถุงปลูกชุดแรกนะครับต้นโตมากครับผมน่าจะ3เท่าตัวครับผมนะ เนี่ยครับพริกพันธุ์ยายคำเลื่อนครับผมโอเคแล้วครับคลิปนี้ตัดเสียงเพลงออกให้แล้วครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ